กลับเข้าสู่ Morning Star หุ้นดาวเด่นนะคะ มาดูหุ้นแนะนำประจำวันกันหน่อยค่ะ หก ตัวที่คุณวิษณุหยิบยกนำมาฝากในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวแรกก่อนเลยค่ะ Synnex ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือว่า Synnex
ก็หุ้นไอทีตัวนี้นะครับรับนโยบายรัฐบาลนะดิจิตอล
ค่ะ
สี่จุดศูนย์ ได้เต็มที่เลยนะครับ
ครับอืม
ก็เป็นเต็มการร่วมมือกับหัวเว่ยเปิดศูนย์ ให้บริการลูกค้าเพิ่มเติมนะครับที่น่าสนใจคือราคาหุ้นเนี่ยนะครับยัง จะรอตัวอยู่นิดหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นการรับลงมารับข่าวดีนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีดีๆแต่ว่าประเด็นปัญหาคือปีนี้ตั้งเป้าโต สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจะนิ่งผลประกอบการในไตรมาส ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับสวยมากนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เรียกว่าโอกาสทองในการขาซื้อนะครับราคาหุ้นยังไม่ไปไหนนะครับ
ครับผม อืมครับ
เราเรียกว่าย่อตัวลงมาพักฐานนิดหน่อยก็ ไปได้นะครับ
ครับผมครับมาดูหุ้นทางด้านโรงพยาบาลกันบ้างครับ แอล พี เอส นะครับหรือโรงพยาบาลลาดพร้าวครับ
ก็กำไรมาตามคาดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าล้านบาท
ครับผม
แล้วก็ เอ็กซ์ ดี นะครับวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ
ครับครับก็จะจ่ายปันผลครับ
ก็รับผลงบ ก็ ยี่สิบ สตางค์นะครับอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับแต่ว่าประเด็นปัญหาคือณขณะนี้ก็ดีแล้วนะครับเพราะว่าเข้ามาปีที่สองในตลาดเองนะครับ
อืม ครับครับผม ครับ ครับ
ที่น่าติดตามคือปีนี้ยังคงเป็นเดินหน้าต่อนะครับราคาหุ้นเนี่ยใต้สิบบาทได้ถือว่าถูกแล้วนะครับ
โอ้ครับผมครับ
มาดูตัวต่อไปค่ะ อันนี้น่าจับตามองจริงๆ เอ ที พี สามสิบ ค่ะ
เอ ที พี สามสิบ นะครับวิศวกรรมการเงินมาล่าสุดนี่เพิ่งถามผู้บริหารมาเมื่อวันศุกร์นะครับ
ค่ะ
อ่าสดสด
ผู้บริหารผู้บริหารว่าทำไมถึงต้องออก วิศวกรรมการเงินประหลาดประหลาดแบบนี้นะเขาบอกว่าเขามองเห็นฟังก์ชันว่าหนึ่งทำยังไงบริษัทมีความต้องการใช้เงินมากน้อยขนาดไหนนะครับอันที่สองก็คือว่าผู้ถือหุ้นจะได้รับประโยชน์มากน้อยขนาดไหนนะครับอันนี้ประเด็นที่น่าติดตามคือว่า ประเด็นที่น่าติดตามคือว่า คือว่าบริษัทนะครับ
ครับ
บริษัทนี้นะครับก็คือว่า อยากจะได้เงินสดไว้ขยายกิจการขณะเดียวกันไม่ก่อหนี้ด้วยนะครับก็เลยใช้วิธีจ่ายปันผลเป็นหุ้นออกมานะครับแต่ว่าจ่ายปันผลเป็นหุ้นออกมาอาจจะผู้ถือหุ้นอาจจะน้อยใจนะครับก็เลยแถมวอร์แรนต์ให้มาอีกนะครับเอาจ่ายปันผลเป็นหุ้นแปดต่อหนึ่งนี่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับถือว่าเพิ่มทุนนิดหน่อยเองนะครับที่สำคัญวอร์แรนต์นี่คือเพิ่มทุนในอนาคตให้ความมั่นใจว่าบริษัทเนี่ยนะครับมีที่ทางที่แน่นอนแน่แล้วก็
อืมครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับ
ราคา exercise ของ warrant นี่สวยมากนะครับแปดสิบห้าสตังค์นะครับราคาขณะนี้สองบาทกว่าเรียกว่ามี gap นะครับคนได้ warrant ไปยิ้มเลยนะครับเพราะว่า
อืมครับ
warrant นี่ราคาเนี่ยคงจะต้องเกินบาทแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นการคืนผู้ถือหุ้นที่ดีนะครับที่สำคัญคือไม่ได้เสียหายที่สำคัญไม่ต้องก่อหนี้เพิ่มนะครับ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นข่าวดีนะครับที่สำคัญดูระหว่าง
ครับ
เอ็กซ์ ดี ให้ดีก็แล้วกันนะครับ
ครับผมครับหุ้นตัวต่อมานะครับ เอ แอล ที Telecom หรือหุ้น เอ แอล ที เมื่อเช้านี้เพิ่งจะแจ้งตลาดหลักทรัพย์แหมกำไรสวยงามจริงๆ
ค่ะ
กำไรสวยนะครับกำไรโต
อืม
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ครับผมครับ
ก็ นี่กำไรปกติเท่านั้นเองนะครับราคาหุ้นเนี่ยยังอ่อนตัวลงมาเยอะไปหน่อยนะครับ
ครับ
ที่น่าสำคัญคือจ่ายปันผลสิบสตางค์นะครับ
โอ้ ครับ
จ่ายปันผลปีแรกเลยนะเข้ามาก็จ่ายปันผลเลยนะครับนี่ยังไม่รวมกำไรพิเศษอีกนะครับอีกหกร้อยล้านคาดว่าเดือนมีนานี่น่าจะมีข่าวดีเข้า
ค่ะ
ครับ
มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะหลังจากเลื่อนมาตั้งแต่มกรากุมภาก็ยังเลื่อนต่อนะครับ
ครับ
แต่ว่ามีนาเนี่ยคาดว่าจะได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ากำไรปกติโตปีนี้น่าจะโตคาดว่าจะโตเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
รายได้นะครับไม่ใช่นับกำไรนะครับแต่รวมทั้งกำไรด้วยก็น่าจะอยู่ใกล้เคียงกันนะครับที่น่าสนใจคือว่า กำไรพิเศษอีกนะครับก็คงจะต้องจ่ายปันผลพิเศษมาเป็นกรณีพิเศษตามมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามมันดูนะครับตัวนี้
ครับ ครับผมนะ
หุ้นมีอนาคตไกลนะครับ
ปันผลก็สวยอัพไซด์ก็มี
ครับปันผล
นะครับ
อัพไซด์ก็มีราคาหุ้นก็ยังถูกมากนะครับใต้เก้าบาทนี่หมายถึงว่าถูกเป็นพิเศษแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ ไปดูตัวต่อไปค่ะ Abico Holding ค่ะ
ก็ราคานะครับยังไม่ดี เท่าไหร่นักเพิ่งแจ้งผลประกอบการเช่นเดียวกันนะครับกำไรอยู่ที่ หนึ่งพัน ร้อยสี่สิบหก ล้านบาทเพิ่มขึ้น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ กำไรอาจจะดูน้อยไปหน่อยแต่ว่าเมื่อเทียบกับมาลีนะครับมาลีลูกนี่กำไรนิวไฮเลยนะครับเพราะฉะนั้นปันผลรับปันผลจากลูกเต็มๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยขึ้นกับมาลีโดยเฉพาะที่สำคัญคือจ่ายปันผล
อืมครับ ครับ
เจ็ดจุดห้า สตางค์นะครับแต่ว่าอาจจะน้อยไปนิดนึงแต่ราคาหุ้นเนี่ยนะครับต้องดูมาลีเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ครับผม
มาลีไปไหนหุ้นตัวนี้ไปโดยที่สำคัญราคาหุ้นเนี่ยถูกที่สุดในรอบหลายเดือนเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับผม
อืม
ไอบิโก้นี่ก็เป็นบริษัทแม่ของมาลีมาลีนั่นก็คือน้ำผลไม้นั่นเองนะครับผม
ครับมาลีครับมาลีปีนี้กำไรนิวไฮนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ราคาขึ้นไปเหนือร้อยบาทแล้วนะ
ครับผมสุดท้ายนะครับมาหุ้นน้องใหม่กันบ้าง <coughs> นะครับนั่นก็คือ อาร์ พี เอช นะครับหรือโรงพยาบาลราชพฤกษ์จะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์วันนี้เป็นวันแรกครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวสิบโมงก็รู้ครับว่าจะออกหมู่หรือจ่านะครับ
ค่ะ
ราคาไอ
ครับ
พี โอ สี่บาทแปดสิบ เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นโรงพยาบาลที่ตัวไหนเข้ามาเนี่ยไม่เคยผิดหวังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงพยาบาลขอนแก่นนะครับโรงพยาบาลอยู่ที่ขอนแก่นเคยถามผู้บริหารว่าทำไมเข้ามาระดมทุนในตลาดทั้งที่ไม่มีหนี้เลยนะครับ
ครับ
อืม
เขาบอกว่าพอดีโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับมาขอซื้อกิจการเขาเขาก็เลยมองว่าแปลงรูปเป็นบริษัทมหาชนดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อืม
ก็ไปขยายกิจการไม่ต้องขึ้นเป็นอาณานิคมของโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ บี ดี เอ็มเอส
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นทิศทางที่น่าสนใจบริษัทผู้บริหารเนี่ยระดับเกจิอาจารย์ในมหาลัยในจังหวัดมหาลัยขอนแก่นกันทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
หรือไม่ก็อดีตทั้งนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับ
ครับ นี่เห็นว่าจะขึ้นโรงพยาบาลใหม่ด้วยนะครับผม
ครับโรงพยาบาลใหม่เนี่ย ร้อยกว่าเตียงเลยตอนนี้มีห้าสิบห้าเตียงเองนะครับแต่ว่าโรงพยาบาลเก่าเนี่ยจะทำเป็นศูนย์ไตเทียมซึ่งคนอีสานมีปัญหากันเยอะนะครับเพราะว่า
ครับ บอกเป็นศูนย์การแพทย์เฉพาะทาง
ชอบกินส้มตำของเค็มนะครับ
ครับ
เอาละค่ะ
<laughs> ครับ
ครบ หก ตัวแล้วนะคะ ไปดูที่ทาง ที เฟก กันบ้างค่ะ
อีเฟกเช้านี้นะครับก็อาจจะแกว่งรอบๆนะว่ารอโดนัลด์ทรัมป์แถลงพรุ่งนี้เป็นหลักนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยไม่น่า
ค่ะ
<laughs> จะไปไหนไกลนะครับ บวกก็บวกไม่มากลบก็ลบไม่มากนะครับทิศทางก็น่าจะเป็นทิศทางที่เรียกว่าแกว่งตัวในกรอบแคบๆเป็นหลักนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะ ครบถ้วนแล้วสำหรับช่วงนี้ขอบคุณคุณวิษณุมากค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาถอดรหัสหุ้นกันค่ะ
ทุกวันนี้